ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านพรมแดนครับที่จังหวัดหนองคายนะครับโอเคครับ มื้อเช้าของผมครับวันนี้ อันนี้ไม่ต้องถามว่าคืออะไร ตุนไว้ก่อน เผื่อไปฝั่งนู้นมีข้าวเหนียวเราก็รอดได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ no plan ครับเดินทางเรื่อยๆ บรรยากาศหน้าด่านนะครับ ตอนนี้วุ่นวายพอสมควรครับจำนวนคนค่อนข้างเยอะวันนี้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับ รอต่อคิวตรวจเอกสารรอทำเรื่อง รถของเราอยู่ฝั่งโน้นครับไปตรงโน้น ตอนนี้ตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วครับตรวจรถเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยเหลือแค่ข้ามฝั่งครับรอเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตนะครับเราจะไปตรวจเอกสารที่ฝั่งลาวอีกทีหนึ่งนะครับ ไปตรงไหนต่อพี่
ฮะ
ไปตรงไหนต่อครับ
ก็ไปนั่นแหละซื้อประกันซื้ออะไรหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหมนะก็ไปซื้อประกันก่อนจอดที่จอดเนี่ยแล้วก็ไปซื้อประกันก่อน
เขาเขาบังคับใช่ไหม
ใช่ประกันต้องซื้อแล้วก็จะต้องซื้อทัวร์ด้วยเห็นน้องเขาบอกนะ แล้วต้องซื้อทัวร์ด้วยเพราะเดี๋ยวตำรวจมันเรียกไงพี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่
นะพี่ต้องซื้อทัวร์ซื้อประกันก่อนเพราะตำรวจมันเรียกพวกเราไม่มีให้มันไง ประกันเนี่ยยังไงต้องซื้อ ซื้อทัวร์เนี่ย น้องเขาบอกต้องซื้อนะ
เมื่อกี้เข้าใจผิดนิดนึงนะครับทางเราเองคือผ่านทัวร์ผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็เอ่อคนที่คุยด้วยเมื่อกี้คือเขา มาโดดๆนะครับไม่ได้ซื้อทัวร์ซื้ออะไร นะครับก็เลยจะต้องซื้อทัวร์ก่อนเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของทาง ทางหน้าด่านเขานะครับถ้ามีปัญหาอะไรคือเขาก็จะไปที่ทางทัวร์เป็นคนจัดการนะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อทัวร์ซื้อประกันอะไรให้เรียบร้อยนะทางผมเองก็คือ จัดการผ่านทัวร์แล้วนะครับมีประกันมีอะไรครบแล้วเหลือแค่มาตรวจ รถเท่านั้นนะครับรอครับ น้องคนเล็ก ก็จัดการให้
ขยับไปเลย
ถามเอกสารก็ได้ เรื่องสาร
ยาก
ก่อน จะมีจะมีไปบอกรถด้วยก็ต้องเข้าถึงมาจอดก่อน นะ อันนี้รถจากนะบอกต้องจอดค่ะก่อน ใช่ใช่จอดใกล้ๆเดี๋ยวทำเอกสารก็ได้
รอเอกสารครับ รอรอเอาเปลี่ยนตัวข้างหน้า เข้าสู่ประเทศลาวแล้วครับ เมื่อกี้เข้าไปแลกเงินมานะครับ นะครับ ถามคนแถวนี้ว่าธนาคารก็จะยุ่งยากหน่อยอาจจะขอบัตรนู่นนี่นั่นต่างๆนะเป็น แลกกับตัวแทนเนาะ ที่แรกมาห้าพันครับ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันกีบ
หลังจากที่เราเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เยี่ยมชมประตูชัย เราก็มุ่งหน้ากันต่อไปที่เมืองเฟืองนะครับ โดยใช้เส้นทางในการเดินทางครั้งนี้ก็คือหมายเลข สิบสาม นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเองใช้ จี พี เอส ในการเดินทางนะครับ จี พี เอส เองจะพาเพื่อนๆเองไปบนเส้นทางสายใหม่ นะครับ คือเส้นทางมอเตอร์เวย์ ซึ่ง ระหว่างที่ผมเดินทางในครั้งนี้นะครับ ยังไม่อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เดินทางบนเส้นทางมอเตอร์เวย์ เส้นทางสายใหม่ของประเทศลาวนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้เส้นทางหมายเลข สิบสาม นะครับ สภาพเส้นทางก็อย่างที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ยังมีการปรับปรุงอยู่นะครับ ช่วงนี้เองก็คงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปตท.โพนวิสัย ไม่ใช่ละ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ทางที่จะไป วังเวียงนะครับ มารีวิวปตท.ที่ลาวกันครับ เผื่อใครอยากจะมาคูคูคิกคิก นะครับนี่อเมซอน นะครับสถานที่ก็จะประมาณนี้ ผมก็เหลือระยะทางอีกพอสมควรนะวันจากจับ จี พี เอส กูก็ นะครับ ที่จะถึงเมืองเฟือง นะครับ ตอนนี้จอดคูลดาวน์ก่อนไม่ไหวนะครับ อากาศร้อนมาก
หลังจากที่เราเดินทางบนหมายเลขสิบสามนะครับแล้วเลี้ยวซ้าย เพื่อมุ่งหน้ากันต่อไปที่เมืองเฟืองนะครับ บรรยากาศสองข้างทางที่จะมุ่งหน้าไปที่เมืองเฟืองเองเนี่ยก็คือลัดเลาะไปตาม เทือกเขานะครับขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเฟืองเองเนี่ยก็คือจะ บรรยากาศคล้ายๆที่บ้านเรานะครับก็คือเนินมะปราง นะครับ สำหรับคนไหนเองที่ยังไม่เคยลองบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ลองต้องลองครับต้องลองมาชมบรรยากาศเอง
สบายดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับสำหรับวันที่สอง ที่ ประเทศลาวนะครับ เช้านี้ผมอยู่ที่เมืองเฟืองนะครับ ก็ อาบน้ำอาบท่าทำกาแฟแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็คงออกเดินทาง ไปดู นี่จะเป็นห้องพักที่บริเวณผมอยู่นะครับ ก็ได้มีบ้านเป็นหลัง แต่ดูเหมือนเป็นห้องน้ำรวมหรือเปล่า นะไม่แน่ใจนะครับ เมื่อคืนก็สาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ เหมือนทั้งลมทั้งฝนเข้า น่าจะยกเต็นท์มาเลยนะครับ แต่ไม่ได้นอนนะครับ แต่บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ที่นี่เมืองเฟืองนะครับ ประเทศลาว ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันในการเดินทางมาที่นี่นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบ กับประเทศไทยบ้านเราเอง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสามที่มารวมมิกในที่เดียวที่เมืองเฟือง ได้แก่นะครับ เนินมะปรางนะครับ มีภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนให้เรา ชมบรรยากาศสองข้างทางมาเรื่อยๆจนถึงตัวเมืองนะครับ ตัวที่สองก็คือในส่วนของตัว ล่องแพนะครับที่นี่มีบรรยากาศล่องแพ เหมือนที่ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นะครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบล่องแพมีคาราโอเกะมีอะไรต่างๆที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ต่างไปเลยครับไม่ได้ด้อยเลยครับมีเหมือนกันครับ ตัวที่สามเองนะครับที่นี่เองก็คือ บรรยากาศฟีลลิ่งเหมือนที่เมืองกาญครับ มีแพให้เพื่อนๆได้นอนพัก ริมข้างแม่น้ำริมข้างลำธารนะครับ นอนฟังเสียงน้ำไหล ต่างๆยันเช้านะครับมีบรรยากาศสองข้างทางคล้ายๆกันนะครับ งั้นที่นี่ส่วนตัวผมเองนะครับเหมือน สามที่มิกที่เดียวมาที่เป็นที่เมืองเฟืองที่ประเทศลาวครับ